สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ ก็จะได้มาสรุปสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างที่เคยได้เกริ่นกันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้ว ก็เราจะวิ่ง ตามสูตรเดิมนะฮะที่เขายังมายังเดินอยู่เราก็เดินต่อนะครับ ก็ย้อนหลังนิดนึงก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สูตรที่เราวิ่งมานะฮะตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้ดับล่างดับบนนะฮะมางวดนี้ ก็ยาวมาเลยนะตัวนี้ฝั่งล่างนะฮะดับล่างฝั่งนี้ดับบน นะครับ ดับล่างงวดนี้เราได้เก้านะครับเราได้เก้านี่คือสถิติเดิม นะฮะ ประวัติเดิมที่เขาเดินมานะครับ วันนี้ดับเก้านะครับตัวเด่น ตัวเด่นมาล่างของเรานะฮะ ล่างมาหนึ่งตัวนะครับก็ เราไล่ประวัติกันก่อนนะครับ ตามประวัติเขานะฮะอ่าเขาก็ยังเดินนะฮะเขาเดินอยู่เราก็ถือเอาสูตรนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็คือมาเจ็ดกับเก้านะฮะเด่นนะฮะ วันนี้ดับเราได้เก้านะครับ เราก็ต้องเหลือเด่นตัวเดียวคือเจ็ดนะครับ เจ็ดนะของงวดสิบหกเดือนเจ็ด หกหกนะครับ อ่าเราก็จะเดินตามสูตรนี้เลยนะครับอย่างที่เราได้เกริ่นกันไว้เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ อ่าเนี่ยคลิปที่แล้วนะครับ อ่าที่เราได้เกริ่นกันไว้นะฮะ อันนี้คือเลขประจำวันนะครับ เลขประจำวัน ของ ของวันอาทิตย์แรมสิบสี่ค่ำนะครับเป็นข้างแรมนะข้างแรม ตัวนี้ถ้าเป็น ตามสูตรนะฮะถ้าสูตรเขายังเดินอยู่ ห้าตัวคือตัวดับล่างเลยนะครับตัวดับล่าง หนึ่ง สาม หก แปด เก้าคือเขาจะมายากนะฮะมายาก นะทุกหลักเลยนะเขาจะมายากทุกหลักเลยห้าตัวนี้ อ่าครับผมและตัวนี้ก็คือ สิบหลักสิบอ่าดับหลักสิบเขาก็จะมายากมายาก หลักสิบนะฮะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดนะหลักสิบ หลักสิบเนี่ยเขาก็จะมายากนะตัวนี้มาหน่วยดับหน่วยหน่วยก็มีอยู่ประมาณสามตัวนะสามตัวที่ค่อนข้างจะมายากหน่อยหนึ่งนะ ก็มีหนึ่ง สาม แปดนะที่ค่อนข้างจะมายากทางฝั่งหน่วยนะนี่เรา เอากันแบบละเอียดเลยนะครับแบบละเอียดเลยนะ อ่า เอฟ ซี ก็ ลองพิจารณาดูนะครับอ่าว่าเป็นไปได้ไหมถ้าชอบก็ ตามงามก็จัดตามนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็คือมายากเอาเอาง่ายๆเลยนะฮะมายากดับทุกหลักเนี่ยมายาก ทั้งทั้งสิบทั้งหน่วย แถวนี้ก็คือ สิบนะฮะที่ค่อนข้างจะมายากสิบ ในนี้ เอฟ ซี จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ห้าตัวเลยที่ค่อนข้างจะมายากทั้งสิบทั้งหน่วยนะฮะตัวนี้เราแยกมาเป็นสิบตัวนี้เราแยกเป็นหน่วย ดังนั้นจากห้าตัวตรงนี้นะฮะ ห้าตัวตรงนี้ก็จะเหลือ อ่าที่เขาจะเด่นมา มีสิทธิ์ที่จะมาทั้งทั้งสิบทั้งหน่วยก็คือศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับ อ่า ตัวนี้ผมทำเป็นตัวรองไว้นะฮะตัวรองที่ว่าถ้า ถ้าในโซนนี้ตัวใดตัวหนึ่ง หลุดไม่มาก็ สามตัวนี้คือเป็นตัวรองไว้เพิ่มเก้ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่เก้านี่อยู่ติดใน ตัวดับของเรานะตัวดับของเราถ้าถ้าดับเขาเอาอยู่เขาก็จะไม่มานะครับเขาก็จะไม่มานะฮะ ดับ ตัวนี้เป็นสูตร นะ ดับดับล่างดับบนเลยนะฮะสูตร ดับล่างดับบนเลย ตัวนี้สูตรดับห้าตัวเลยนะ เขาจะมาประวัติฝั่งนี้คือบนนะครับ ฝั่งนี้คือล่าง นะฮะ ประวัตินะดูประวัติของปีนี้นะนี่ของปีนี้เลยเนี่ย สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรดับห้าตัวถ้าถ้าเขา ดับเขายังเอาอยู่นะก็จะเหลือแค่เจ็ดตัวนี้ผมก็เลยสำรองไว้เผื่อ เอฟ ซี ท่านไหน ที่ยังมีในใจอยู่จะเอาไว้เป็นตัวกันตัวลงทุนน้อยนะฮะถ้าชอบก็จัด นะฮะตามนี้นะฮะแล้วก็ ทีนี้ เราจะมีจับคู่นะวันนี้แล้วก็ผมจะมีเพิ่มมาให้อีกชุดหนึ่งก็คือ ตัวพักผ่อนนะฮะเลขพักผ่อน ที่จะไม่มานะที่จะไม่มาเราก็งดการลงทุนหรือลด ลดจำนวนลงทุนลงนะฮะ ป้องกันความเสี่ยงนะครับเขาจะไม่มาสี่สิบชุดเลยนะสี่สิบชุดเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวไม่มาตัวพักผ่อนวันนี้ก่อนนะครับ ที่เขาจะไม่มานะฮะที่เขาจะไม่มา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวเลขอ่าตัวเลข ตัวเลขนะฮะเลขพักผ่อนนะของงวดสิบหก เดือนเจ็ดนะครับหกหก เลขพักผ่อน ไม่มานะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยมีผม เรียงไว้ให้สี่สิบคู่นะฮะสี่สิบคู่นะฮะงดงดลงทุนหรือลดลดจำนวนลงทุนลงนะฮะลดน้อยลงได้นะครับ มีตัวไหนมั่งนะฮะมีตัวไหนมั่งอ่ามีตัวไหนมั่งมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาเป็น หัวข้อศูนย์ก่อนนะ ศูนย์ ศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ แปด ตัวนี้คือหัวศูนย์นะฮะตามนี้นะฮะ หัวหนึ่งก็มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หัวสองก็มีสอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า หัวสามก็มีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า หัวสี่ก็มีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก หัวห้าก็มี ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด หัวหกก็มีหก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด ทั้งหมดจะมีอยู่ ทุกหลักนะครับตั้งแต่หัวศูนย์ถึงหัวเก้าเลยนะครับก็มี สิบหลักหลักละสี่ชุดนะครับที่เลขที่จะมายากนะเลขพักผ่อนนะครับจะมายากนะฮะลดการลงทุนลงนะฮะถ้าถ้า เอฟ ซี ชอบนะครับ หัวเจ็ดก็มี เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หัวแปดก็มี แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า แปด หก หัวเก้าหัวเก้าก็มีเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า หก เก้า เจ็ด อ่า ตัวนี้คือ ครับตัวนี้คือ เลข พักผ่อนไม่มานะครับของงวดสิบหกเดือนเจ็ด หกหกฮะ อ่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะที่เขา จะไม่มานะฮะจะไม่มาตัวนี้ก็มี ตามนี้เลยนะฮะอ่าคือเลขตรงๆนะตรงๆตามนี้เลยนะครับ หัวศูนย์ก็มีตามนี้เลยนะฮะ หัวหนึ่งก็มีตามนี้เลยที่เขาจะไม่มานะฮะเขาจะมายากหน่อยนะเขาหลับนะวันนี้ หัวสองก็มีสี่ชุด สามก็มีสี่ชุด สี่ก็มีสี่ชุดนะครับ ห้าก็มีสี่ชุด หกก็สี่ชุด เจ็ดก็สี่ชุด แปดก็สี่ชุดนะฮะ เก้า ก็มีสี่ชุดนะ หวังว่า เอฟ ซี คงไม่สับสนฮะมีตามนี้ก็คือเลข เลขพักผ่อนไม่มานะไม่มา ตรงนี้เลยนะฮะไม่มานะครับ เขา ตัวนี้คือ เราลดการลงทุนลงนะฮะถ้า เอฟ ซี ชอบนะฮะ ถ้าชอบนะฮะ ตามสโลแกนของเรานะฮะ ชอบก็ตามงามก็จัดนะฮะมีอยู่สี่สิบชุดนะฮะตัวไม่มานะไม่มาของวันนี้นะไม่มา ไม่มานะครับสี่สิบชุดนะ ทีนี้เราก็จะเหลืออยู่หกสิบชุดนะฮะที่เราต้องมาลุ้นกันต่อว่าตัวไหนจะมานะฮะ ตัวไหนจะมาทีนี้เราก็โอเคนะครับ เอฟ ซี แคปไว้ได้นะครับแคปไว้ได้นะอย่างนี้เลขไม่มานะเห็นไหมแคปไว้ ของงวดนี้เลยนะฮะเลขไม่มา อ่ะ แคปไปได้เลยนะครับ นะครับต่อไปเราก็จะเอา เลขที่เราจับคู่กันถ้าสูตรเขายังเดินนะฮะถ้าสูตรเขายังเดินนะตามนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของสูตรนะครับ เอฟ ซี นะฮะต้องเข้าใจว่าเราดูประวัตินะดูสถิติของเราตัวที่เราเดินตรงนี้เราก็มาอ้างอิงนะเราก็มาตัด ตัดตัว ตัดตัวดับนะเราก็เหลือตัวเด่นนะฮะตัวนี้คือสี่สิบชุดนะฮะ อ่า เอฟ ซี แคปไว้ได้นะ ตัวนี้คือสิบชุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าตัวนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมจะลงในใน ในกลุ่มต่างๆก็จะเป็นตัวนี้นะในกลุ่มของ ในกลุ่มในเพจต่างๆนะตัวนี้คือสิบชุดนะ ตัวนี้คือ สิบชุดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะตัวนี้ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่าตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะไม่มานะฮะสี่สิบชุด สิบชุดนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เอฟ ซี แคปไม่ได้นะตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะไม่มา ไม่มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มานะครับไม่มานะครับ อ่า โอเคนะครับแคปไว้แคปไว้ได้นะครับเอาไว้กันเป็นตัว ถ้า เลขในนี้ตรงใจ เอฟ ซี ก็ลดการลงทุนลงได้ถ้าชอบนะฮะอ่าชอบก็ตามงามก็จัดตามตัวเลขนี้เลยนะฮะตาม ตามนี้เลยนะครับถ้า มันมีอยู่ในใจที่ เอฟ ซี ชอบก็ ลดการลงทุนลงนะฮะคือตัวนี้ ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะสี่สิบชุดเมื่อกี้ก็มีสิบตัวเลขตัวนี้อยู่ด้วยนะฮะครับผม ต่อไปเรามาว่ากันด้วย ของวันนี้ที่เราจับคู่ถ้าสูตรเราเดินนะฮะถ้าสูตรเราเดิน ถ้าสูตรเราเดินอยู่นะครับของงวดนะงวด สิบหกนะครับ เจ็ด หกหกอ่า วันนี้นะฮะถ้าสูตรเรายังเดินอยู่ก็ตามสูตรตัวนี้เราก็ ก็เหลือหนึ่งตัวนะฮะที่ ในสูตรนะอ่า คือเจ็ดนะครับเก้าเขาติดตัวตัวดับนะครับเก้าเขาติดตัวดับนะเราก็ เจ็ดเด่นนะเจ็ด ก็มาที่เจ็ดเลยนะครับก็มาที่เจ็ดเลย เจ็ดนี่คือ เด่นเลยนะฮะ เด่นเจ็ดเลยนะครับ เด่นเจ็ดเลยนะฮะ ก็จะจับชุดได้ประมาณ สามชุดนะฮะสามชุดอ่านี่คือ เน้นที่สามชุดนี้ก่อนเลยนะฮะถ้าตามสูตรนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดหก อ่าเราจะเน้นเน้นที่สามชุดนี้ก่อนเลยนะฮะ อ่าตัว ตัวนี้เลยนะครับเราจะเน้นที่สามชุดนี้ก่อนเลย ตัวเด่นนะตัวเด่นนะ เด่น รองลงมาก็ ตัวนี้คือตัวรองนะ ตัวรองก็ ถ้า เอฟ ซี ชอบนะก็จะมี นะตัวนี้ตัวรองสอง สี่ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้ ถ้าเผื่อตัวอื่นเขา อ่าแล้วเอาตัวนี้ไปอีกชุดหนึ่งนะ ตัวนี้คือรองรองลงมานะถ้าถ้าเจ็ดเข้ามานะถ้าเจ็ดเข้ามาเขาจะมาตามนี้เลยนะ เลขพวกนี้จะเป็นเลข ตรงเลยนะฮะไม่ต้องกลับถ้าตามสูตรถ้าเขามานะฮะ อ่าเพราะว่าไอ้ทุกตัวนี้มันก็จะไปตัดกับตัวที่ตัวที่ ตัวที่เลขพักผ่อนฮะ แล้วก็ตัวนี้ถ้า เอฟ ซี เผื่อว่าเพราะว่ามัน กันไว้ว่าถ้า ดับเรา มีการเปลี่ยนแปลงเอาไม่อยู่นะฮะ เราก็ อ่าเรามามันมีสองตัวใช่ไหมวันนี้เจ็ดกับเก้า เก้าติดดับแต่เราก็กันไว้นะฮะเอาไว้เผื่อ เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี นี่นะ เอฟ ซี ชอบเก้านะครับเก้าแล้วก็ เรากันไว้ว่าถ้าสูตรสูตรเราเอาไม่อยู่วันนี้นะฮะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้นะเป็น หลักของคณิตศาสตร์คำนวณนะครับตัวนี้ตัวรองนะตัวนี้คือเก้า เก้าถ้าถ้า ถ้าเจ็ดไม่มาเก้ามาก็จะมาสามชุดนี้นะเก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ ตัวนี้คือรองนะรองก็มีเก้า หก เก้า แปดอ่า เลขทุกตัวเป็น ตรงนะฮะไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับนะฮะตัวนี้คือตัวรองนะตัวรอง กันนะกัน นี่คือสรุปของของทางช่องเราวันนี้นะสิบหกเดือนเจ็ด หกหกนะครับ ตัวนี้คือ ที่เรา ตัดจากดับเก้าก็คือเรายกให้เจ็ดเป็นตัวเด่นนะฮะถ้า เอฟ ซี ชอบนะ เอฟ ซี ชอบก็ ชอบเจ็ดนะฮะถ้าตามตามสูตรของเราก็จะได้อยู่สามชุดนี้เน้นๆสามชุดนี้นะฮะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หกนะ นะ ท่านี้คือตัวเน้นของเรานะครับ สาม สามตัวนี้เราจะเน้นเน้นสามตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้คือรองนะถ้ารอง รองก็ถ้าตัวเน้นเราสามชุดนี้ไม่มาก็จะมาสี่ชุดนี้นะ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปด เจ็ดนะฮะ ตัวนี้กันกันไว้นะถ้า เอฟ ซี ชอบนะถ้าเขาดับเอาไม่อยู่เก้ามาเก้าก็จะเป็นเก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้านะ สามตัวล่างนี้ก็คือตัวรองศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า ทุกตัวนะทุกตัวไม่ต้องกลับนะตามสูตรของเราก็คือจะเป็นตามนี้เลยเพราะว่า เราคัดนะแล้วพวกนี้ก็คืออย่างนี้เลยนะ อ่าอย่างนี้เลย อันนี้คือ เลขพักผ่อนไม่มาก็จะตามนี้เลยนะฮะไม่ต้องกลับนะฮะก็คือ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ศูนย์ หนึ่งหัวศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดก็ไม่ต้องลงทุนนะฮะหรือถ้ามันชอบอยู่ในใจจริงๆก็ลดการลงทุนลงนะฮะไปเพิ่มตัวอื่นนะเราก็ไปเพิ่มตัวอื่นนะครับ ถ้าหัวหนึ่งก็มีตามนี้นะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าก็คือลดการลงทุนลงหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวหกหัวเจ็ดหัวแปดหัวเก้าก็ตามนี้เลยนะเราก็ลดการลงทุนลงนะครับ อันนี้ก็ทุกตัวก็ เอฟ ซี ก็เข้าใจนะว่าตัวนี้คือเลขไม่มานะไม่มานะครับ เลขไม่มานะ เลขไม่มานะครับเลขพักผ่อนนะครับ แล้วผลสรุปหลัง จากรัฐบาลออกแล้วนะครับวันที่สักวันสองวันเราก็จะมาสรุปกันถ้าสูตรเรายังเดินอยู่นะครับ อย่างนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับชอบก็กดไลค์นะฮะใช่ก็กดตามด้วยนะครับเพื่อจะเราจะได้มีคลิป มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใต้คลิปนะฮะ กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ทางช่องเราได้มี หาสูตรหาอะไรมาเพื่อ ตัดนะฮะสองตัวนี้ก็มีอยู่ร้อยชุดเราก็ตัดให้น้อยลงนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันครับขอให้โชคดีเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ